ศุกร์ วันเสาร์ท่านก้น ตีสนามฟุตบอลที่ท่านไปซ้อมอยู่ที่แม่จริม แล้วก็ตั้งอย่างก็ได้ป้ากันมาส่งที่โรงพยาบาลน่าน แล้วก็3 ทุ่มอาการท่านก็ทรุดลง ก็ได้นำส่งที่โรงพยาบาลจังหวัดลำปาง นะครับการยังเฝ้าติดตามกันอยู่หลายคนก็เป็นห่วง เส้นเลือด ในสมองแตก เบื้องต้นนะครับ ภาวนาว่าท่าน หายเร็วๆปิกบรรยากาศ ลุงแมวนะครับน้องห้องหมู่เฮากับลุงแมว สารวัตรแมวตำแหน่งเปิ้นคือ พันตำรวจโททวีศักดิ์อยู่รักชาติ รองผู้กำกับอยู่ปูนสภ.แม่จริม ไก่ตันยังโทรศัพท์มาหาผมมันพัดหรือวันศุกร์นะครับหนึ่งขอถ้วยเปตองนะครับตีจัดครับสภ.แม่จริม อ่ะหายแล้วครับ ส่งกำลังใจไปถึง สารวัตรแมว ตีลำปางให้ฟื้นหายขึ้นมา เร็ว อาการยังน่าเป็นห่วงนะครับขอบคุณกำลังใจตั้งแพทย์ ที่อยู่ที่ลำปางแล้วก็ให้กำลังใจญาติแล้วก็คนที่รู้จัก ก็มีหมู่ทีมงานนะครับ โดยเฉพาะท่านพระบุญมาก ได้โทรศัพท์มาสอบถามความห่วงใย แต่ว่าก็ได้สอบถามไว้สมานะครับอู้กำตึกแต่ว่า3-4 ทุ่ม ท่านยังรับอยู่นะครับ ยัง บ่ฟื้นเดี๋ยวยังรับอยู่บ่ฮู้จะอู้อยู่ได้ละ ย้อนไปพอโหบที่คือไปทำงานร่วมกันว่าจะเป็นการปราบฝิ่น จับยาบ้าติดตามคดีของ ป่าไม้นะครับพรบป่าไม้แล้วก็ ปราบเวียดนาม พอหูบแล้วไม่ได้กับใครให้ เอาหายเลยครับลูกแม่ครับหมู่เขาเป็นห่วงเขาก็เตือนหาทันนะครับเนาะ มาดีถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนเนี่ยถึงเวลาต้องมีอาการอยู่ปีกมาเร็วๆให้กำลังใจ ตาอูเลยค่ะ พี่น้องตำรวจหลายคนกะโดยเฉพาะวงการฟุตบอลวงการกีฬาและคนดีรู้จักมาคุณ ตกอกตกใจกันนะครับภาวนาอธิษฐานส่งกำลังใจไปให้ ซึ่งกันและกันนะครับเนาะตอนนี้ท่านรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดลำปางครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเส้นทางบางเส้นนะครับเนาะจะมี ขบวนของ หม่อมเจ้าศรีรัตน์นะครับเพื่อจะมาติดตามงานศูนย์สามไว้ในเขต ภูเพียง บางเส้นทางเนี่ย ที่ได้กำหนดไว้ กรณีว่าน้ำท่วมอาจจะต้องมีการเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแผน เพื่อถวาย รักษาความปลอดภัย ขอฝากปอไปพี่น้องไว้นะครับ9 โมง 10 โมงเนี่ย ถ้ามีเจ้าที่ตำรวจ นะครับถ้ามีเจ้าที่ตำรวจอำนวยความยืน หรือ โบกรถโบกลาตาก็หัวจะมีขบวน ก็ขอให้หลีกเลี่ยง นะครับขอให้หลีกเลี่ยง จะได้สบายใจ แล้วก็ภาวนาว่าให้แดดออก <laughs> ให้ท่านได้ทำงานแล้วก็มูที่ได้ ต้อนรับนะครับขบวน ปลอดภัยทุกคน เพราะว่ารถบางเส้นทางมันหลีกเลี่ยงรถมันจะหนัก แต่ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องคนเมืองน่านนะครับ เข้าใจดีครับอยากจะได้เนาะ บางสิ่งบางอย่างเป็นอย่างนี้เขาต้องแก้ไขได้หมายได้กำหนดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว9 โมงไปจะเครื่องบิน9 โมง 10 โมงเครื่องบินจะมาลงแล้วก็ใจขบวนรถไป03ไว้ วันนี้อู้บ่ไข่อู้นัก อู้นักบ่ไข่ได้เจ็บ ขอขอบคุณยาของลุงโหลดนะครับเนาะที่ใส่หูดังนะสุดยอดแต่ละลุงโหลดแต่ว่าฟูฟ้ามันก็สูดเข้าไปสูดเข้าไปกดเข้าไป หายใจคล่องแล้วมันได้ <coughs> เป็นวัดหรือว่าอย่างนี้นะ กิจกรรม ที่จะไปต่างประเทศเนี่ย27 28 29ปีธนูได้ส่งมาให้ ไปแข่งเหือนะครับ กับหลวงพระบางในวันที่29ที่ขอเปิดโปรแกรมนะครับเนาะ ไปแข่งเหือเนี่ย นะครับ ไปแข่งเหือจื่อเฮือนแต่ว่าผมส่งมาให้ผมกำเฮือนเนาะ เฮือนด่านนั่นน่ะลืม เดี๋ยวนะครับ จะเดินทางวันที่27 28 29แต่ว่าประธานโยกับปุ้ยไปด้วยนะไอ้ว่า เอาไปถ่ายถอดไปอย่างแล้วก็ เป็นทูตนะครับทูตเอ้ยดับไปมาขอบ จบข่าว <laughs> แห้ง เป็นทูตนะครับเป็นทูต มาได้สายรุด สายนี่นะพอคอมผมแห้งแล้วครับโน้ตบุ๊กแห้งขออนุญาตเปิดมาได้ละ แต่ขึ้นกับจะกำโจรครับละ เอา นะครับท่านครับ จะได้กระจ่างนะครับวัน นี้นะครับภาวนาว่าเหตุการณ์ตะแดเป็นแต่ละโทรศัพท์เขาบอก 773 949ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวมีผู้จัดรายการอะไรทำมาจัดนะครับตอนนี้ 8:50 น้ำยังที่เข้าบ้านตะลี่อยู่ เดี๋ยวผมขอเช็คสภาพน้ำล่าสุดกับขีปอพอ6 เมตรเมื่อกี้ท่านยกว่า6 เมตร 60 ปลาย ที่เช็คแต่คืนเนี่ยเข้ามานาทีชั่วโมงละ3 เซน 5 เซน 10 เซน ที่ฟังนะครับ ขออนุญาตเข้าข่ายช่างค้ำคุณนั่น12
ไกล2โล9
คุณน่าน12เปลี่ยน
พยาวุหนึ่งช่างครับ
เบื่อ เปิดติดต่อกันอยู่
ทราบพยาวุหนึ่งวัน2 8
ขออนุญาตช้างค้ำคุณน่าน12ช้างค้ำ
คุณน่าน12เปลี่ยน
ขอทราบระดับน้ำ กาดแรงเปลี่ยนบ24นี้ออกอากาศ
0800 น ที่ N1 การแรง6เมตร65เซนติเมตร เพิ่มขึ้น3เซนติเมตรเปลี่ยน
ทราบ61ชั่วโมงละ3เซนครับ ก็เหมือนกับว่าจะส่งตัวจะสุดตัวกับอายุกันอยู่
2พยาวุหนึ่ง
นะครับ กำลังทำงานกันอยู่ครับพญาบุญหนึ่งคุณนครกับฝ่ายป้องกันตรวจสอบเอาอีกว่าวันนี้เฝ้าพอสถานการณ์ถ้ามันสีท่าบดีจะได้นะครับเดี๋ยวจะมีรถของหนึ่ง รถของเทศบาลไปประกาศให้ผู้พี่น้อง นะครับเนาะแต่จะพอก่อน บ่ เพื่อตกใจกัน แต่การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดี เนี่ยอย่างกระจายนะเตรียม
ทราบว่า2 0
พร้อมไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ดีก็ต้องมั่นใจว่า อย่างน้อยตาไตบ่ตกน้ำว่าบ่ออก เนาะน้ำสาบ่สมทบ น้ำมาแต่ปุ่นบ่เยอะยิง บ่มีปัญหาครับ บันดอน พอแต่ว่าไว้เป็นลักเป็นเก้า ลูกสาวหมวกเมื่อวานเกือบ ล้มในน้ำเสร็จละ <laughs> น้องมิน เฮ้อเตียวเดินขึ้นมาเปิดขี้เปื้อยาถาพอ นะครับเดี๋ยวกันเนอะเสียบสายก็เสียบก่อนนี่ สายผมรุดนะ ขอคุณวิรุณครับนะครับ ไปไหนครับ สีบุญเรือง ลุ่มบ้านสีบุญเรือง เปิดมีงานกะ น้ำขึ้นสีบุญเรืองนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอฝากความหวังไว้กับสวทน่านนะคะ เรื่องสถานการณ์น้ำ
<laughs> โอเคมั้ง
<laughs> บริไขหัวจ้ะ
ครับ
เพราะว่าแหล่งข่าวที่อื่นมันบ่เป็นที่น่าเชื่อถือนะเจ้า
ครับ
แต่คืนนี้ก็ดักดิงดิงแซบเปิดวิทยุฟังก็ได้ยินแต่เพลงแต่เพลงบ่ได้ยินแต่น้ำ ที่นี่ก็โทรไปเช็คตั้งเหนือเปิ้นก็ว่าน้ำตั้งบ่อเกลือน้ำเมืองปัวจะมาจะอันจะอีกับวาดวิตกกันนี่นะคะ
ครับ
สวท. ก็ดักดิ่งนี่แหละเนาะ
อ๋อเนาะ
บ่ฮู้ว่าเป็นจะได้นะคุณปุ้ยบ่ใครรายงานเรื่องน้ำช่วงนี้เนาะ
ก็ว่าถ้าผมอู้ไปมันต้องแบบวันที่26มิถุนายนเนี่ยปีมันต้องแบบนั้นนะครับ
อ๋อเจ้า
คือถ้าผมอู้ไปเนี่ย นะครับแล้วก็ทีมสวท จะ ภาพรวมอย่างของทางจังหวัดแบบเขานั้นมันบ่เกิดขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็ปีน้องสมาร์ทนะครับเนาะปีน้องยังถ้าตีเปิ่นบ่ได้ท่วมเนี่ย
อ๋อเจ้า
เปิ่นอยากก็ต้องการฟังเพลงเปิ่นก็ว่าโอ้
โอ้ย
ผมเอียแต่เฮาบ้านหิมน้ำเขาไข่อู้ครับผมไข่อู้ขนาดนั้น
เอา กลัวกลัวแล้ววิตกกังวลคนเฒ่าคนแก่เอ๊ะอยากคุยบ่หันว่าจะได้นี่ ว่าจะได้ทุกคนก็เรียกร้องขนาดนั้น
<laughs> ครับ
ถ้าว่าได้ฟังเสียงปุ้ยแล้วก็อุ่นใจเนี่ยแล้วก็เป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เนี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ฝากความหวังไว้นี่สักบื้อสักยามสักชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะอย่างค่ะอีเนี่ยช่วยมาบอกคุณจิมว่ามันเป็นจะได้น้ำมันเป็นจะได้มันจะขึ้นจะลงอีเนี่ยเจ้า
ได้ครับคืออีครับมีผู้จัดรายการหลายคนก็เปิ่นก็อู้นะครับเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หลายๆคนก็เปลี่ยนเพราะว่าผมเหมือนเขาแล้วเนี่ยท่านนายก เจี๊ยบนายกตีมาอู้แล้วก็ได้ติดต่อสอบถามมันต้องเป็นภาพรวมของจังหวัดเพราะว่าสวทนานสมานะครับปีเอ้ยมันไปทั่วทั้งจังหวัดแต่ถ้าผมจะมาเตือนกับเทศบาลแสงดาวหม่องตื้นสีบนเรื่องอี หลายคนก็แต่ไปยังครับจะพยายามโทรเข้ามานะครับเนาะแต่แจ้งเตือนบ้านโดยเฉพาะชุมชนหิมน้ำนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณครับแล้วก็วันนี้จะได้ครับนี่จะข้ามสะพานได้ก็ยืนจะได้นะไปแล้ว
อ๋ออันถ้าไปตั้งสะพานบ้านศรีวิเลี้ยงนี่ต้องไปตั้งกอเมเจ้า
นั่นนะแล้ววันนั้นก็บอกถ้าไปก็มีขอคืออันอปพรหรือตำรวจบ้านมาบอกได้ก็
แต่ท่านมันต้องมีจุดเนาะแต่ตีสามแยกกันเนาะ
เอาอ่ะสวนกันมาได้
วันเวตั้งหนึ่งเข้าตั้งหนึ่งออกนี่นะเจ้า
ไปกองกันอยู่กลางขนาดเนาะ
สติทางแยกแต่ถ้าจะไปตั้งแสงดาวนี่เดี๋ยวนี้น้ำกำลังจะลัดถนนหน้าร้านเอ็น
น่าครับ
ค่ะกำลังจะลัดอยู่นะเจ้า จ้ะ
เอ้ยครับปีครับสมัยนะครับ มันปีนี่มันเกิดมันจนทุกคน วิตกผวานี่สมัยนะผู้เฒ่าผู้แก่เปิดอู้กันจะได้ไหมครับมันเกิดอย่างขึ้นครับ
เพิ่นก็ว่าโอ้อันนี้มัน เพิ่นว่ามันเป็นการลงโทษของอันธรรมชาติอีเนาะ
อืม
คนไปตัดไม้ทำลายป่าก้าหยังใกล้เนี่ย
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำที่ลงมาเนี่ยมันก็บ่ใช่น้ำสะอาด
อ่า
เปิ้นฮู้ทางข่าวตั้งในวิทยุว่า ตั้งเหนือปุ้นเปิ้นปลูกข้าวโพดแล้วก็เปิ้นก็เอาสาร พ่นยาฆ่าหญ้าก้าหยังก้าเปิ้นว่าสารที่ตกค้างมันตกลงมาตัวโรคฉี่หนูเปิ้นกลัวไปสะปะเจ้าเดี๋ยวนี้คนเฒ่านะ
ครับ
เปิ้นบ่ให้ไปย่ำน้ำแหมซ้ำเจ้าที่น้ำน้องนี่
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้กำลังใจนะครับเนาะ ครับครับปากครับแล้วก็ถ้าจะพยายามโทรศัพท์เข้ามาในรายการเพราะว่าจะอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
นะครับเนาะแต่ปุ้ยเองกับหมู่ทีมข่าวก็ต้องรับฟังปีอ้ายใต้หัวที่อยู่ตั้งเหนือได้โทรศัพท์เข้ามา แต่รับรองว่าถ้าทุกคนโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเนี่ย รับรองว่าเป็นแหล่งข่าวตีเหมือนครั้งแรกครับ100% แล้วก็หมู่ผมก็ติดตามพอทางเว็บไซต์เรื่องของสภาพแต่ช่วงนี้บอกสิว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนปกติ นะครับเนาะแต่หลังมาก่อนนั้นมันท่วมมาก่อน
เดี๋ยวก่อนสวทเจียแต่สวทอย่างอื่นมันคือข่าวลือเนี่ย
<laughs> นั่นก็ครับยังแต่ว่านี่อ่างแตกอ่างแตกจะอู้กันไว้
เจ้าเจ้า
ว่าไปชัดเจนขอบคุณครับพี่เอ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณกำลังใจครับผมถึงบอกว่าเวลามาออกมาเตือนเนี่ยนะครับก็หลายคนก็เป็นห่วง เพราะว่ามัน15อำเภอ บางพื้นที่ นะครับโดยเฉพาะหมู่เฮานี่อยู่หิมแม่น้ำนะเป็นห่วงกัน อ่ะเดี๋ยวจะได้แต่โทรศัพท์เข้ามาครับติดตามขอบคุณพี่ไอ้ต่างเจียงกลางนะครับแต่ว่าโทรศัพท์เข้ามาบอก นะครับเรื่องของสภาพน้ำเป็นห่วงเพราะขี้โคลนขี้ขอนไหลแล้วก็น้ำว่าส่วนหนึ่งกันนักให้กำลังใจเจ้าที่ทุกคนนะครับขอบคุณครับป้ากันไหมผู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นครน่านเมือง